นี่ได้เห็ดเยอะเลยกุ๊กมากินข้าวมาเดินเล่น,จนเจอเห็ดไล่ผัวไปเอาถุงมาใส่ได้เยอะเลยเนี่ยเห็ดโอ้โหตัวที่สวยทั้งนั้นเลยไม่ดีใจจังเลย Kook, ได้พอแกง,เ,งเห็ดเลยเนี่ย<ส><ด> Oder, Oder Oma, wenn du keine Lust zum Beispiel auf Schnitzel hast, gibt es ja auch einfach so Beilage und Salat. Dann kannst du dann zum Beispiel Kartoffelsalat, auch, das kann man sich extra holen. Dann hast du halt nicht zu so viel.

espresso Sie service cappuccino kahinde wir unter das ganzes ist großes phänomen und in

สวัสดีจ้าทุกคนพบก,กับประเพณช่องเพนเพนสตอรี่จ้าวันนี้ประเพณพามาชมธรรมชาติค่ะมากินข้าวบนเขาก็เลยออกมาเดินเล่นก็เลยถ่ายสักหน่อยหนึง่ง อยู่บนเขามองเห็นหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆหลายหมู่บ้านเลยนี่ช่างเดินเข้าป่าเดินกินข้าวเสร็จมาเดินย่อยอาหาร สามีกับลูกทางเดินเข้าไปงนี้เดินอยู่ลงมาจากบนเขา

สามีกับลูกมาช่วยเก็บเห็ดมากินข้าวมาเดินแล้วก็เลยเจอเห็ดอยู่ในป่ามีเสียงนกด้วย

yeah ถนนที่เขาเดินกันลงให้เป็นทาง mm. เห็นอากาศ mm. เห็นธรรมชาติมันสวย mm. ก็เลยถ่ายให้ดูให้ mm. ใหชมสักหน่อย ช่องเข้ามาทางเดินเล่นทางเดินเล่นเดินลงไปเรื่อยๆจากบนเขา Wo die so fahren. Der Pferd, der geht, das ist halt der Weg. Da ja gibt es wie so ein Mountainbike, wenn sie da fahren, zur strecken. Das ist sicher. Ich du kein Fahrrad fahren. Oh, ein Neumann ist Zoo vom Ding wenn sie so wieder runter im Wald rennen. Ja, ja Mountainbike. Beste. Nicht Berg im Mountainbike. Da kann, ich, kann ich alles sehen. Nee, immer ein Zoo vom von der Landschaft. Ich verstehe es. Ich, ich verstehe es immer noch nicht, warum du kein Fahrrad habst. Ja, weil die leben und laufen. Lebe. mach mal Hallo. Hallo. สวัสดีครับสวัสดีครับลูกแก่งเมื่อกี้ไม่มีเสียงนกเลยตรงนี้ขม่ามาไป โอเคนะทุกคนประเพณีพามาเก็บเห็ดมากินข้าวบนเขาอิ่มแล้วมาเดินเล่นก็เลยมาเจอเห็ดก็เลยชวนผัวเข้ามาหา ได้เกือบเต็มถุงเนี่ยประเพณีฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b e ด้วยนะจ๊ะทุกคนขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมสวัสดีจ้าไปแล้วบายบายขอบคุณมากนะจ๊ะทุกคนบายบายสวัสดีครับซีไอ้สวัสดีครับ ร้านจอดรถรถเต็มไปหมดเลยม,มากินข้าวบนเขาบนในป่า